สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้านครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่สะเทือนขวัญพรรคการเมืองในรัฐบาลอย่างหนัก ด้วยผลสำรวจความนิยมที่ร่วงฮวบ หลังการบริหารจัดการอุทกภัยล้มเหลว และการปะทะกันอย่างดุเดือด ระหว่างสิทธิแรงงานกับอำนาจนายจ้างที่โรงงานไดกิ้นครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ที่ตึงเครียดในภาคอุตสาหกรรมครับ เมื่อสสพรรคประชาชนหลายคนดาหน้าออกมาปกป้องสหภาพแรงงานไดกิ้นอมตะรักษาสรี หลังจากที่บริษัทไดกิ้นอินดัสทรีส์ประเทศไทยจำกัด ประกาศใช้สิทธิ์ปิดงานหรือล็อกเอาท์ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมเป็นต้นไป ความขัดแย้งนี้ยืดเยื้อมาหลายเดือน จากการที่สหภาพยื่นข้อเรียกร้องประจำปี เพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง ในประเด็นสำคัญคือโบนัส และสวัสดิการ โดยเฉพาะเรื่องโบนัส เงินบวกเพิ่ม และทองคำที่บริษัทได้ปรับลดลงครับ สิ่งที่น่าตกใจคือ บริษัทได้ตัดสวัสดิการทองคำออก และปรับลดเงินสำหรับพนักงานที่อายุงานครบ สิบ ปี เหลือเพียง สี่หมื่น บาท ทั้งที่ผลกำไรของบริษัทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเกือบ หกพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นจุดที่สหภาพมองว่าไม่สมเหตุสมผล คุณเซียจำปาทอง สสบัญชีรายชื่อ สัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงานพรรคประชาชน ได้โพสต์ข้อความเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานต้องเป็นตัวกลางประสานงานเพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเจรจาหาข้อยุติร่วมกันโดยเร็ว คุณชวานพลเมืองดี สสชลบุรี เขต สาม ได้ออกมาย้ำชัดว่า การรวมตัวเรียกร้องโบนัสนั้นไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมาย และเป็นเรื่องปกติที่หลายโรงงานทำกัน แต่เมื่อโรงงานเลือกใช้มาตรการปิดงาน แม้จะเป็นสิทธิตามกฎหมายแล้ว แต่การปิดงานไม่ได้แก้ปัญหาความขัดแย้งครับ คุณชวานชี้ว่า การปิดงานเป็นเพียงการหยุดโต๊ะเจรจา แล้วใช้อำนาจตามกฎหมาย เพื่อบีบให้พนักงานต้องรับข้อเสนอของนายจ้างฝ่ายเดียว ซึ่งเป็นความไม่สมดุลเชิงอำนาจ ที่ทำให้กระบวนการเจรจาเกิดความตึงเครียดมากกว่าเดิม ด้านคุณสหัสวัตรคุ้มคง สสชลบุรีเขต เจ็ด ก็ได้อธิบายหลักการสำคัญที่ว่า การยื่นข้อเรียกร้องของสหภาพมาจากสิ่งที่เรียกว่า มูลค่าส่วนเกินจากการผลิต ซึ่งมูลค่าเหล่านี้กลายเป็นกำไรของนายจ้าง คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ลูกจ้างพยายามทำคือการขอดึงมูลค่าการผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของตนคืนมาบางส่วน เพื่อให้ทำงานร่วมกันต่อไปได้ โดยไม่รู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบมากเกินไป การใช้มาตรการปิดงานจึงเป็นสิ่งที่ไม่ส่งผลดี และอาจเป็นการบั่นทอนและทำลายสหภาพแรงงาน ซึ่งขัดกับหลักการสำคัญในเรื่องสิทธิในการเจรจาต่อรองครับ สสทั้งสามคนจึงเรียกร้องให้เจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ตามกฎหมาย ต้องเร่งนัดเจรจาประนอม และขอให้รัฐมนตรีตรีนุชเทียนทอง เข้ามากำกับดูแลและแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยด่วนที่สุด และจากปัญหาความขัดแย้งในเรื่องสวัสดิการแรงงาน เรามาดูกันที่ผลกระทบของปัญหาใหญ่ระดับประเทศนั่นคืออุทกภัยที่เพิ่งเกิดขึ้น ซึ่งผลกระทบนี้ได้ส่งสัญญาณเตือนภัยไปถึงพรรคสีน้ำเงินอย่างจังครับ ผลสำรวจไทยรัฐโพลที่เก็บข้อมูลจากผู้อ่านกว่า หนึ่งหมื่น คน ต่อหัวข้อภาวิกฤตน้ำท่วมภาคใต้ให้เกรดการจัดการของภาครัฐ สะท้อนเสียงประชาชนอย่างชัดเจนว่า ประชาชนส่วนใหญ่ไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการทำงานทั้งของรัฐบาลและท้องถิ่นครับ ผู้อ่านไทยรัฐออนไลน์ เทคะแนนให้การบริหารจัดการของภาครัฐอยู่ในเกณฑ์สอบตกอย่างเป็นเอกฉันท์ โดยผู้ตอบแบบสำรวจส่วนใหญ่ระบุว่า พึงพอใจน้อยที่สุด และต้องปรับปรุงเร่งด่วนต่อการทำงานของรัฐบาลในภาพรวมสูงถึง หกสิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเดียวกับการบริหารจัดการของเทศบาลนครหาดใหญ่ที่มีผู้ไม่พอใจสูงถึง เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงความล้มเหลวในการจัดการในระดับท้องถิ่นอย่างชัดเจน ผลกระทบนี้ได้ส่งผลโดยตรงต่อคะแนนนิยมทางการเมืองอย่างมีนัยสำคัญ หากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ กลุ่มยังไม่ตัดสินใจครองสัดส่วนสูงสุด ยี่สิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดๆด้วยพรรคประชาชนที่ได้รับคะแนนนิยม ยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตีคู่กับกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ แต่ที่น่าตกใจคือพรรคเพื่อไทยร่วงลงมาอยู่ที่อันดับ สี่ ด้วยคะแนน สิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ที่อันดับ หก ด้วยคะแนนเพียง ห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในส่วนของนายกรัฐมนตรีอย่างอนุทิน ชาญวีรกูล ได้รับคะแนนการโหวตจากผู้อ่านเพียง สี่จุด จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ตกลงมาอยู่ที่ลำดับ ห้า ครับ ผลสำรวจนี้จึงเป็นหลักฐานชี้ชัดว่า การบริหารจัดการวิกฤตอุทกภัยในภาคใต้ ที่ถูกมองว่าล้มเหลว ได้ส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างรุนแรง และทำให้อำนาจทางการเมืองของพรรคประชาชน แข็งแกร่งขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ปิดท้ายกันที่ประเด็นเบาๆหลังกำแพงครับ กรณีภาพของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และนายเสกสรรสุขพิมายหรือเสก โลโซ ปรากฏในสื่อออนไลน์ขณะร่วมร้องเพลงบนเวที ซึ่งสร้างความวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง กรมราชทัณฑ์ได้ออกมาชี้แจงว่าภาพที่ปรากฏดังกล่าวไม่ได้เป็นภาพจริงจากกิจกรรม ภายใต้โครงการ สร้างพลังบวกหลังกำแพงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างไรก็ตามราชทัณฑ์ยอมรับว่า โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสวัสดิการแก่ผู้ต้องขัง เพื่อให้มีสุขภาพจิตที่ดี ลดความวิตกกังวล ผ่อนคลายความเครียด และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีครับ ราชทัณฑ์ยืนยันว่าในช่วงหนึ่งของกิจกรรมผู้ต้องขัง ได้ขอให้นายทักษิณร่วมร้องเพลงกับนายเสกสรรจริงตามที่ญาติได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้แล้วด้วย โดยผู้ต้องขังที่เข้าร่วมกิจกรรมได้แต่งกายตามระเบียบที่เรือนจำกำหนด กิจกรรมนี้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาแล้วหลายปี และเป็นกิจกรรมเกี่ยวเนื่องกับการแข่งขันกีฬาผู้ต้องขังที่เรียกว่าคลองเปรมเกมส์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในการลดความเครียด สร้างความสุข และส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้ต้องขังครับ สำหรับวันนี้เวลาของห้องข่าวข้างบ้านหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ